อย่าจำกัดขีดความสามารถของตัวเองจนเกินไป เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะทำอะไรบางอย่างนะครับ เรามักจะบอกตัวเองว่า ฉันคงทำมันไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันยากเกินไป บางครั้งเนี่ยเราก็จำกัดตัวเองมากเกินไป หรือบางครั้งเนี่ยเราก็จำกัดเนี่ยโดยคำพูดของคนอื่นมากเกินไป การที่เรามีขีดจำกัดนะครับ มันเกิดได้จาก 2 อย่างนะ ข้อ 1 จากตัวเรานะครับ ก็คือเราบอกกับตัวเองว่าเราไม่เก่งเราไม่ดีพออะไรก็แล้วแต่ครับ อันที่2ครับข้อจำกัดเนี่ยหรือขีดจำกัดเกิดได้จากคนอื่นครับ คือคุณอาจจะเสพโซเชียลมีเดียเยอะไปนะครับในเรื่องของสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ได้เห็นมา หรือคุณอาจจะได้ยินจากคำพูดของคนอื่นนะครับที่บอกว่าการที่เราจะร่ำรวยได้เนี่ยในยุคเศรษฐกิจแบบนี้มันเป็นเรื่องยากเหลือเกินครับ คุณบอกว่ามันยากเหลือเกินครับและนั่นแหละครับขีดจำกัดมันมีอยู่ 2 แบบ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ดีที่สุดนะครับก็คือตัวเรานี่แหละครับ เราควบคุมตัวเราก่อนว่าเราจะไม่สร้างขีดจำกัดให้ตัวเอง ต่อไปนี้เราจะต้องบอกตัวเอง และพูดในสิ่งที่เราต้องการจริงๆครับ เช่น ฉันทำได้ ฉันเป็นคนที่พูดไลฟ์สดเก่ง ฉันเป็นคนที่อัจฉริยะ ฉันความจำดี อะไรก็แล้วแต่ครับ บอกกับตัวเองในด้านดีเสมอครับ เพื่อให้จิตใต้สำนึกเนี่ยให้และให้มากกว่าในพฤติกรรมและในสิ่งที่คุณต้องการครับ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันแปลกนะครับ มันเป็นอะไรที่มันไม่ฉลาดแต่มันมีหน้าที่รับคำสั่งเรา เพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกเนี่ยมันรับคำสั่งเรา เราจงพูดในสิ่งที่เราต้องการครับรออะไรครับ ถ้าวันนี้โอป้าบอกคุณว่าอย่าเห็นช้างสีชมพู คุณจะเห็นช้างสีอะไรในหัวของคุณครับ คุณก็เห็นช้างสีชมพูใช่ไหมครับ แต่โอป้าว่าอย่าเห็นช้างสีชมพูนะ อย่าเห็น อย่าเห็น คุณก็จะยังเห็นช้างสีชมพูอยู่ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราพูดไม่อยากเป็นหนี้เราก็ยังเป็นหนี้อยู่ครับ เพราะว่าเรามักจะพูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะไม่สร้างขีดจำกัดให้ตัวเอง เราจะพูดเฉพาะในสิ่งที่เราต้องการ คิดในสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นครับ ใครทำได้พิมพ์เลยครับว่าทำได้โอปป้าอิสานมาสโคต NLP สวัสดีครับ